สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหน้าบ้านเหมือนจานอีกแล้ว เขามาปลาจ้ะ หุ่นมาดามเฮ็ดอยู่หุ่นจ้ะอยู่สวนทั้งหุ่นมาน้ำกันนี่แหละจ้ามื้อนี้ บ่ได้มาผู้เดียวโอ้ยน้ำขวดหัว บ่ได้มาผู้เดียวจ้ามาน้ำกันเอ้าโอ้ <laughs> ข้าตะเว้า มาน้ำกันคือเก่าจ้าสองสาวเราสู้ตายจะสู้สู้ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันบ่ได้ไปเฮ็ดโอกะ ก็พากันมาคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาดามเฮ็ดสิพากันเฮ็ดโอมื้ออื่นนี่แหละจ้ะ โอ มาจ้ามาเบิ่งเฮ็ดมื้อนี้ พอแล้วพอแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันที่นั่นละอันที่เอ็นจงไว้มื้อนั่นละมาจ้า หล่อนใหญ่แล้ว ใส่ถุงมือจักบาทก่อนเด้อจ้าเด้อวะพุ่นโอ้มาดามเฮ็ดเพิ่นบอกแวะๆอยู่ทางพุ่นจ้ะ พุ่นพ่อแม่พี่น้องจ้าเพิ่นว่า มามาจ้าสิพาไปเบิ่งเฮ็ดจ้า โอ้ยเหมือนอันเดียวอันใบไม้ปิดเพิ่นไว้จ้าพ่อแม่พี่น้อง มามามา วันนี้พ่อได้เก็บแล้ว พอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้วโอ้ยพุ่นน่ะเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะจ้า เลือดบอพุ่นน่ะพวกเจ้าน่ะเลือดบอได้ฟิวบอคะยื่นมือออกมาจ้ามาเก็บเอา มาเบิ่งเกาะพี่จ้าอันนี้ก็อู้ โอเคจ้าโอเคโอเค เลือดเลือดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นเดี๋ยวจะจังสิไปพี่เอาทั้งพุ่นเด้อจ้าเด้อ อีกกอหนึ่ง เบิ่งกอนี่ต่อจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องร้องล่ำทำเพลง งัดอย่างเดียวเลยจ้ะ บ่ได้เอามีดมา ต่ออยู่ในอันกระตาน้ำมาดามเฮ็ดเพิ่นมีอยู่จ้ะ บอกกันบางหนึงก็ลืม อื้อหือ แม่จ้ะเป็นกอเป็นกอบ่พุ่นน่ะ ช่างเลิศจริงๆค่ะ ฮะ อันกำลังบอกเพิ่นว่าฮักแพงฮักแห้งแพงหลายเด้อจ้ะพะนะ บอกเฮ็ดนะ จ้า ไป พ่อต้องพ่อแล้วมื้อนี้ให้โอกาสไปแล้วตั้งหลายมื้อ <laughs> ให้โอกาสใหญ่ตั้งหลายมื้อแล้ว
แล้วบ่ใหญ่แล้วแล้ววะ
แล้วบ่ใหญ่หรอนบ่
ใหญ่บ่คะ
โอ้ยพ่อได้เล่มอยู่ค่ะพุ่นค่ะพุ่นนะค่ะ
จ้ะจ้ะ
พุ่นไปเบิ่งอันพุ่นมันอันเกิดบ่พุ่น
โอ้ยมันก็เกิด
มันอันใหญ่บ่สนิมันเกิดบ่พะนะ
จ้า
ใหญ่อยู่แม่นบ่คะ
ใหญ่พอตำนึง
<laughs> ไปค่ะไป บ่แม่นใบไม้หลอกเจ้าบ่น้อ <laughs> บ่แม่นบ่คะ เบิ่งแน่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่นะ
มาป่าเก่า กระเทียมมันก็สิใหญ่ทันบ่เนาะ
ต้องใหญ่ละให้โอกาสแล้ว <laughs> ยังก็ให้โอกาส
แม่นจ้ะ พร้อม อันต้องพาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าพร้อม อื่นเฮ็ดโอกันเด้อจ้ะเด้อ
แม่นจ้ะ
อื่นไผกับพี่จอยก็เฮ็ดโอจ้ะ โอ้ย มันก็ใหญ่ให้ยายลำดวนจ้ะเนาะ
คักแท้เด้เดี๋ยวนี้
นี่
พุ่นน่ะ เบิ่งแน่กระตาพุ่นน่ะยายเอ้ย
ใส่โอ้โห
ใส่เอามีดออกมาไว้ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ
ก็สิบ่ไปนำกัน
ก็ไปนำกันนี่ล่ะ
เอาเอา
เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งจ้ะ ย่านเด่นเฮ็ดหน่อย พ่อแม่พี่น้องก็งัดเอาใบไม้ใบหญ้ามานำ ใบไม้ก็เอามานำกันนี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ย แล้วใหญ่อยู่จอย
ใหญ่อยู่แม่นบ่คะ เก็บค่ะ เก็บค่ะ เอา เหี่ยวพร้อมใหญ่พร้อมบ่คะ เอาจ้า อดเอา อดเอาเท่าแล้วซะ <laughs> เก็บไว้ถ้าต้อน เก็บไว้ถ้าต้อนแฟนคลับเด้อ ผู้ใดมาก็ให้จ้ะ ผู้ใดมาเอาเองก็ได้หลาย พุ่นแล้ว เก็บจ้า เก็บจ้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ่นนะจ้า เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งแน่พุ่นนะ งัดขึ้นมา ซ้ำนี่ละก็ เอ้ย งามคือคนเก็บค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า มีอีกบ่คะ
มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนถามมาแล้วนะ ในบางทีเพิ่น ช่วงนี้บ่ถึงงานเพิ่นก็บ่ค่อยรู้ว่าเพิ่นจะรู้ขาเพิ่นจะดำๆ เลยล่ะ แต่แก่เพิ่นเป็นดำ ดำอมน้ำตาลเลยค่ะเด้อ
โอ้ งาม งาม พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาดามเพิ่นกำลังเสกคาถาใส่
เสกคาถาใส่เห็ด เห็ดสวยๆ ของเรา
จงเก็บจงใหญ่ จงใหญ่ก็
ใหญ่อยู่
ทันให้ใหญ่ให้ทันเก็บพุ่นน่ะ
ที่เราเน่าไปแล้วก็มีเห็นบ่ ที่เน่าเฮาก็บ่เอาแหละ เฮาก็จ่งไว้ให้เพิ่น
จ่งไว้เพิ่นเป็นเชื้ออีกจ้ะ แม่น พ่อแม่พี่น้องจ้า
ตัวนี้ข่อยบ่เหลือแล้วเด้อ ข่อยเก็บเลยเด้อ
เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย เก็บเลย
พอให้โอกาสแล้ว
ให้โอกาสแล้ว หมดโอกาสแล้ว พวกเจ้าน่ะหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
นะจ้ะ อุ้ย
อุ๊ย
ขาแหม
ได้ยินเสียงผู้ลางคนถ่วงมา
<laughs>
อุ้ย เพิ่นว่า
ปานบ่เคยได้เก็บจักเทื่อเห็ด ปาดที่โทบักโม่บักแตง
พ่อแม่พี่น้องว่ามักเสียงหัวสาวจอยแฮงว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินเสียงหัวแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่า โลกทั้งใบแบบว่าสดชื่นสดใสเห็นไหม
ปาด
โลกทั้งใบ ที่โทจ้ะ ให้นายคนเดียวเห็นไหม
อุ้ย ได้จอย ได้ยินแล้วดีใจคักหลายจ้ะ ที่พ่อแม่พี่น้องม่วนนำเด้อจ้าเด้อ
คลายเครียดเนาะ
คลายเครียดจ้ะ
นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าแบ่งปันความสุข แบ่งปันรอยยิ้มเนาะ
จ้า แม่พุ่นน่ะ
หยุมเอา
หยุมเอาพ่อแม่พี่น้อง อันอยู่ในเกิดอยู่ในนี่เพิ่นบ่มีโอกาสได้ใหญ่แล้ว
อุ้ย นี่เราบ่ใหญ่แล้วนี่
เบิดโอกาสแล้วจ้ะ
นี่ เอาไว้ ติดต่อก็เอาไว้จังซั่นล่ะ
เบิ่งแม่
ถึงตอนนี้ได้
จ้ะ โอ้ย
มา มา ลุมกัน ลุมกัน
มันจะยุ้มมาแป๊บเดียว อ้าว
แล้ว
มาอีกแล้วพุ่น
พี่น้องข่อยมาอีกแล้ว
จะแม่นหมามักเพิ่นเนาะ
หมาละมักคักแล่นมาใส่เบื่อโลดพี่น้อง
<laughs> หมาบ่มาหาจอยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งนั่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มันบอกก่อนนี่จ้า อือหือ เบิ่งนั่นจ้า อู้หาย <laughs> โพสิ โพสิเพิ่นว่าเว้าไปเว้ามาโพสิเพิ่นว่า <laughs> หาย เอ้า บัดเทื่อนี้ บัดเทื่อนี้จอยก็มีองครักษ์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า องครักษ์แล่นนำก้นจอยสองตัวเลยบัดเทื่อนี้ สร้างมีองครักษ์ ฮะ Vi skal lave sådan suppe. Suppe. Ja. Sådan nu. Ja. Ja, der er mange. Sidste gang vi var her, sidste uge, der er kæmpe, kæmpe stor, ligesom i det buket på den måde, ikke? Au, det smager.
Det er spisesvampe alle sammen.
Ja.
Det var alligevel utroligt.
I kender ikke, men vi kender.
Og det er det, man skal vide, hvad man gør.
Ja.
Ja, men velbekomme.
Jo, tak, og god tur. Tak. เอ้า กล้องฉันแม้คันเว้านำเขาเจ้าแล้วก็เป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก มันว่า <laughs> บ่ใหญ่บ่ เป็นเบี้ยป่ะ สิใหญ่บ่เนาะจังสิ
ต้นนี้คันได้ผลอาจจะใหญ่
โอ้
นี่ เบี้ยเป็นหักอยู่เห็นบ่ แต่ว่าต้นนั้นน่ะบ่ใหญ่แล้ว ต้นนั้นบ่ใหญ่
นี่เราตัวนี้ไปโพดแล้ว โพดแล้ว
ต้นนั้นก็ให้เป็นเสือไป
ไปจ้ะ ย่างตัว
เก็บตัวนั้น
ตัวไหน
ตัวนี้เนี่ย
คันแขว ย่างมาละไปทางพี่ บ่ ไปเบิ่งไปจอบไปซ่อมมึงซะก่อนซะอ้าว ไม่ดีพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำเด้อจ้าเด้อ มึงแน่จ้ะ เบี้ยน้อยๆจังสิก็เต็มสับลาบอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า จักเพิ่นสิใหญ่บ่ใหญ่ก็บ่จักเนาะจ้าเนาะ หาต่อค่ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแน่นี่ ตับเป็นตับเป็นตับอยู่ เอาว่าท่านใดๆดอกจ้าเพิ่นน่ะน้อยโพด สิอีกประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งพุ่นละจ้ะ งามคักงามแน่เบิ่งสีเพิ่นน่ะโอ้ย อันเบี้ยเบี้ยน้อยๆจังสีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จักอึดจักอยาก หลายคักจ้ะ ภาวนาเพิ่นเกิดตลอดปีนะไม่ <laughs> อาจารย์เนาะ สิได้มีเห็นคลิปเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตลอดปี แมนอยู่พ่อได้เล่มอยู่ ทางนี้ก็เป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่สับลาบอยู่ ก็สิ ดอกงามๆอยู่ก็สิอีกประมาณอาทิตย์หนึงก็ว่านั่นล่ะ เสียงนกเสียงอันนั้น ลมแห้งแห้งจากพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ ตอนยืนเฮ็ดงานน่ะอุ้ยซองออกหน้าต่างทั้งแดดดีขนาด สะออนแดดกระพองกันพ่อแม่พี่น้องจ้า แดดดีคักแดดดีเนี่ย เพราะตอนนั้น หมดเวลางานออกมาบัดนี้ ส่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปแล้วบัดนี้ เบิ่งต่อพุ่นจ้ะ เห็นเห็ดบ่จ้ะเอามาแดดมาอีกแล้วเมื่อกี้ครึ้มนี่ก็แดดมาอีกแล้วจ้ะ เห็นบ่ เอ้า ขาเหียนลายใหม่ก็เลยดีดจ้ะพ่อแม่พี่น้องย้อนแสงนี่เด้อจ้ะเด้อ ไปจ้ะย่างมาติดต่อเฮา บางเทื่อก็ย้ายกล้องเร็วหลายก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ บางเทื่อก็กระโปกกระเปกดีอยู่คือมานี่จ้ะบางเทื่อก็ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ เบิ่งธรรมชาติไปนำนะจ้ะ นี่พามาหาเก็บเห็ดอิโนกิคือว่าเนาะจ้ะเนาะ ไปพออีหยังก็เก็บไป พ่อแดน ภาพพ่อแม่พี่น้องมาเลาะป่า ลมแห้งขนาดนั้นจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เจ้าก็สิได้ยินแต่เสียงลมแหละเสียงจอยได้ยินคักอยู่บ่นี่ เสียงลมนี่ สุดยอดอีหลี ฮะ อิหยังก่อ กำลังโผล่ขึ้นมันบ่ อู้ย ค่ะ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 ให้มันโผล่ขึ้นมาแล้วนะ เอา โอ้มันโลดนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ดีนะบ่ดีตาเจ้าของอะ อ้าว ลบกับเป็นค้อนใหม่กับกิ่งใหม่กับพ้องกัน เอา พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันธรรมชาติด้วยนี่มาดาม อ้าว อ้าว เบิ่งป่าเบิ่งธรรมชาติไปนำพ่อแม่พี่น้องจ้าอ้าว เออได้แค่ เบิ่งขอนี่กัน โอ้ไม่ดีดบางนึงเจ็บขนาดเว้ย อันคิดพ่อสมัยตอนเป็นนักเรียนน่ะนะ มาสายถือคู่ตีหะนะ เบิ่งเจ้าเหตุการณ์บ้านจะถือคู่ตีพะนะ ขอบ้าน ว่าแม่นว่าขี้ข้านเด้พ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้ามากับทั้งซอยพ่อแม่เดี๋ยวก็เอาควายออกไปล่าม เดี๋ยวก็มาเฮ็ด หนึ่งเขายามมื้อเช้าเนาะ ไหนทั้งที่ไปเก็บหน่อไม้ขายเก็บบักทั่วเก็บข้าวโพดขาย พุ่นนะคักจะได้เราตอนนั้นสมัยนั้น เราเป็นแม่ค้าขายข้าวโพดมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นเด้อ โอ้ งามงามงามจ้ะพุ่นน่ะ
แต่เล่มอยู่เห็นว่าก็เลย
โอ้ก็ได้เล่มดอกเหย้าเทว่าเจ้าแม่
ได้
คัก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 
แล้วสิขึ้นจังสีแล้วก็สิขึ้นบ่
แมน เจ็บบางหนึงไม่ดีดค่ะ เป็นได้จ้ะ
ไปลุยกันต่อ
งามขนาดเนาะ อัน ว่าเซียนคลิปอันเก็บเห็ดอิโนกิก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
สิไปใส่คะ
ผ้าเขาปลากระเทียม
เอาไป
ก็สิพาไปเก็บกระเทียมอีกต่างหากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ
จ้าไปไป
ไปจ้าไปจ้า
ลุ้นๆกันต่อนะจ๊ะ
ลุ้นกันต่อไปเลยมวนๆยาวๆไปเลยจ้าอากาศแดดดีซะละ
ไป
ไปอิโนกิเฮาก็ได้ส่ำนี้ละจ้า